สุดคึกคัก ชาวนาโยงร่วมส่งทีมฟุตบอลประเพณีเทศบาลนาโยงคัพ ครั้งที่ สิบสี่ ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาท กองเชียร์ชิดขอบสนามฟุตบอลเทศบาลนาโยงคัพ แม้ในช่วงก่อนพิธีเปิดมีฝนเทกระหน่ำลงมา แต่บรรดากองเชียร์ยังคงให้กำลังใจนักเตะอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งชาวบ้านได้จับจองร้านค้า ค้าขายเกิดรายได้ในชุมชนอีกด้วย ที่สนามโรงเรียนสวัสดิ์รัตนพิมุข ตำบลนาโยงเหนือ อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง ได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลเทศบาลนาโยงคัพ ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายภูวนัสสมใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเปิด ได้มีนักการเมืองท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นายง ร่วมในพิธี โดยได้รับความสนใจจากชาวบ้านในพื้นที่ และนอกพื้นที่เข้าชมการแข่งขันแน่นขอบสนาม รวมทั้งมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาขายของกันเป็นจำนวนมาก แม้ในช่วงก่อนพิธีเปิดมีฝนเทกระหน่ำลงมา แต่บรรดากองเชียร์ยังคงให้กำลังใจนักเตะอย่างต่อเนื่อง สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบสอง ทีม รวมเงินรางวัลทั้งสิ้น ห้าหมื่นสองพัน บาท โดยผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รองชนะเลิศอันดับสอง ห้าพัน บาท รองชนะเลิศอันดับสาม ห้าพัน บาท รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม หนึ่งพัน บาท และรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยม หนึ่งพัน บาท แข่งขันจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ตาม แม้ในช่วงแรกของการเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขัน มีการแสดงในสนามจากชมรมแอโรบิก เทศบาลตำบลนาโยงเหนือ แต่เต้นได้เพียงหนึ่งเพลง ปรากฏว่าฝนได้กระหน่ำลงมา จนผู้นำเต้นต้องส่งสัญญาณมือให้นักแสดงหลบฝน และรอจนฝนหยุดจึงแสดงอีกครั้ง พร้อมกับการทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ โดยพิธีเปิดก็เป็นไปอย่างสวยงาม ด้วยการแสดงมโนรา และพรานบุญน้อย เป็นคนอัญเชิญเกียรติยศ การแข่งขันเข้าสู่สนาม ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาร่วมงานเป็นอย่างมาก ด้านนายสิทธิสุทธินนท์ นายกเทศมนตรีตำบลนาโยงเหนือ บอกว่าการแข่งขันฟุตบอลเทศบาลนาโยงคัพนั้น จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สิบสี่ โดยเป็นบอลประเพณีที่ชาวบ้านในอำเภอนายงให้ความสนใจ และมีการส่งฟุตบอลเข้าแข่งขันมากกว่า สิบ ทีม และทีมกรรมการตัดสินก็ใช้กรรมการจากนอกพื้นที่ เพื่อให้เป็นการแข่งขันที่ได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับ และเน้นให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีส่วนร่วม ทั้งเด็ก คนสูงวัย ชาวบ้าน ซึ่งการมีส่วนร่วมของชาวบ้านนั้น ทำให้กีฬาและกิจกรรมในอำเภอมีความยั่งยืน รวมทั้งชาวบ้านได้จับจองร้านค้า ค้าขาย เกิดรายได้ในชุมชนอีกด้วย
ถ้วยประเพณีนะครับการแข่งขันฟุตบอลนายกครับได้ถูกอัญเชิญโดยท่านพรานบุญนะครับทั้งสามท่านนะครับก่อนที่เราจะตั้งถ้วยลงไปนะครับเดี๋ยวขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเขาดาวพร้อมกันนะครับร่วมกับพิธีกรนะครับพร้อมแล้วนับห้า สี่ สาม สองหนึ่ง พิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลเทศบาลนายงครับครั้งที่สิบสี่อย่างเป็นทางการนะครับ โยมท่านสมาชิกสภานะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพร่วมกันนะครับและหลังจากนี้เราจะเข้าสู่ใน นะครับให้กับทางมโนราโอเคนะครับเดี๋ยวขอเชิญคุณพี่ณัฐพัฒน์ได้เลยนะครับ
นายกองค์การ
ก็วัตถุประสงค์หลักๆก็ให้คนในชุมชนได้
นายกเทศบาลตำบลนายงครับ
ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของเทศบาลนายงเหนือ
เจ้าของสโลแกน จริงจังจริงใจทั้งใจ
พิธีเปิดก็ได้มี
ให้นายกครับ
ชมรมเต้นแอโรบิกเทศบาลนายงมาร่วม
ในสนามครับยังเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับประตูแรกจากฟรีคิกของสารัตจำเริญรักครับ
กิจกรรมในพิธีเปิดประมาณห้าถึงหกสิบคน พร้อมกับเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อบตนายงเหนือขึ้นนำครับ ตีเสมอโดยลูกอันสุดสวยครับ
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมพิธีเปิด
อักเต็มข้อเลยครับโดยผู้เล่นหมายเลขสาม
ฟุตบอลเทศบาลตำบลนายงเหนือโดยที่มีนักกีฬา
ทัชพลเชยทึกจิตครับ
จูงเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กลงในสนามครับผม
เจ็ด
สิบสองทีมครับ ทุกตำบลของอำเภอนายงครับผม
ศูนย์เจ็ดซีเว่นไม่เข้าอินทรบุญ
แต่ละวันนี้ก็น่าจะมีผมว่า สี่ถึงห้าร้อยคนเพราะว่า
รับเหลือครับมาโรด
จะมีพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนมาขายของประมาณห้าสิบเจ้าครับ แล้วก็จะมี
ขอเชิญเจ้าหน้าที่ทีม คนคอบอลหนองหวันบายอบตนายงครับ
คนในแต่ละตำบล เข้ามามีส่วนร่วม เข้ามาเชียร์ทีมตำบลตัวเองครับเพราะว่าฟุตบอลเตะวันละสองคู่ครับ
ตรงนี้ก็ทำให้รายได้ ภายในชุมชนสะพัดด้วย
ใช่ครับ หลักๆก็เป็นคนในชุมชนเป็นพ่อค้าแม่ค้าในในเขตเทศบาล ก็จะให้เขาได้มีรายได้ในในในการจัดกิจกรรมฟุตบอลเทศบาลนาโยงครับครั้งนี้ครับ เสน่ห์ของฟุตบอลนาโยงครับก็คือหลักๆก็จะเป็น ฟุตนักฟุตบอลจะเป็นนักฟุตบอลของ แต่ละตำบลเป็นเป็นฟุตบอลที่จัดขึ้นภายในอำเภอนาโยงนะ
บอลเปิด ของณัฐพลครับ
นัก ใช่ครับเผื่อว่าจะได้ต่อยอด
เรามาดูว่าถึงพุทธชาติหรือเปล่านะครับ
เข้าไปเป็นนักฟุตบอลของ จังหวัดตรัง
ณัฐพล